ไปกันเถอะ
ขยับมาขยับมา
เร็ว
หนึ่ง สอง
เร็วเร็ว
จับมือกันงั้นจับมือกัน
ไม่เอา
ถามเขาก็ลงไม่ได้ไปอยู่งั้น
ไปจับไม่ได้ด้วยเล่นเลย
อ่ะแค่โชว์ละเร็ว
แค่แค่
หนึ่งสองสาม
แสบตา Let's go เร็วนะหอม ไปกันเถอะ เร็วเร็วแค่ไปก่อนสิ ได้อยาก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 ไปกันมามีรอเราส่งแค่ด้วย ไม่ถ้าแค่ลงไปแล้วแล้วแค่จะขึ้นยังไง
เดินได้เตี้ย
มันเดินได้ งั้นหอมลงไปแล้วนะคะลงแล้วโอเคปะอ่ะเดี๋ยวเขาลงไปรับดีไหมไม่เอาต้องลงไว้ กับเขาโอเคไหมอ่ะ
เอ้ยเร็ว
แค่นะ
ตะกล้อง
แม่หน้าดำ
ด้วย
แต่กล้องหน้าดำแล้วโอเคบีลงมา
ฮะ หนึ่ง
ไม่เอา น้ำเข้าตาแล้วเนี่ย
ใครใครลงก่อนชนะเร็ว
เข้าตาแล้วแสบตากว่าอีก
แม่ไม่ลงแสบตา
เอากลับบ้าน
ลงมาดิ
ลงมาหน่อยหนูแสบตา
ลุกเลย
พ่อลง
ไม่
แม่ลง
ลงมา
พ่อพ่อหอมอยู่ไหน
ลงมาเลย
แสบตา
ก็ไม่ลงนั่งแสบตาอยู่งั้นน่ะ
ไม่ลง
กลับบ้าน
ก็เลิกเลยเดินกลับมา ไม่เล่นก็ลงมา
แต่ต้องมารอรับแค่หน่อยดิ
ไป ไป ไม่รับลงมา ลื่นลงมา
มันมีเบาะหรือเปล่า
แค่นะ เจ็บก้นนะ สนุกก็ได้สนุกก็ได้
ไม่เลย
แค่แค่รอรับหอมด้วย
แค่แสบตา แค่ใครช่วยหนูด้วยแป๊บนึงดีขอแสบตาก่อนแสบตาจะตายอยู่แล้วดิ
แล้วไปทำอะไรแสบตา
น้ำกับตา
เดินมา
หอมทำได้แม่รู้ว่าหอมทำได้
เราทำได้ โอเค thank you
อืม
หามาแล้วแค่
มาเลยหอมแล้ว
ไป
บีอย่าอย่าลงฝั่งนี้สิต้องลงฝั่งให้ตรงกับแคสิเออแครอรับหอม
มันยังเห็นอยู่เห็นไหมเนี่ยก็ขยับสิ
ดินดินหรือหิน
ดิน
ดิน
เอาหอมลงมาเลย แคบ แค่ออกห่างๆหน่อยเดี๋ยวหอมลงมาแล้ว
น้ำเข้าตา
ชน
มาแล้วเหรอ
เอ้ยเราต้องลองทุกอย่างลูกแล้ว
เดี๋ยวลองด้วย
มาเลย
ทำใจกัน
แม่หน้าดำหมดแล้ว
อืม
พ่ออยู่ไหนอะแม่ลงมากับหอมหน่อยหนูลงมาแล้วไงลงมาแล้ว
มาแล้วหอมไม่น่ากลัวลูก สาม สอง
นั่ง
หนึ่ง
ไป
โอ้โห
เร็วมาก
แค่ขึ้นไปอีกรอบไป
เออไป
ฮะ คือได้เป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวเขาลงก่อน
เออ
ไอ้แคร์ก็ยังลง
อันนี้สลับกันเลย
มีมดไหมเนี่ย หนูไม่กล้าลงอ่ะ
ถ้ามัวแต่เดินช้านั่นแหละมดมันเข้าเออ
ไอ้ หอมได้ไหม
อ่ะหอมแค่ไปแล้ว
มา หนึ่งสองสามไปอืมลงดี ไปดี
หนึ่งสอง
แม่รอรับส่ง
โอ้นับเป็นร้อยแล้วเนี่ยไม่ลงอีก
ก็
นับถึงร้อย
เร็วๆค่ะ หนูยังไม่อยากได้
หอมลงเถอะแล้ว
ไม่ตายหรอกลงไปแล้วจับมือหนู
เราจะกลับบ้านแล้วนะใครไม่ลง
หนูขึ้นไม่ได้ เร็วๆหอมลง
เอาลงที่แสบตาอย่าแพ้
อืม
เออ
หนึ่งสองสามปล่อยมาเลยปล่อยไหลมาเลย
ก็ลง พ่อแม่บอกว่าเขาขึ้นมาก็ลง เดี๋ยวกันติดทำใจก่อนบอกว่าทำใจก่อน ทำใจ
ปล่อยไหลมาเลย หนึ่งสอง
เร็วๆหอม
หนึ่งสองสามเร็วๆปล่อยไหลไปกันเลยกัน
เร็วๆดิ เดี๋ยวดันเองเลยนะ
โอ้โหที ทีไอไปเล่น
เดี๋ยวหาไม่ลงหรือเขาดันแม่เลือกอันไหน
ไม่ ทีไปเล่นรถไฟอะไรเหาะ กล้าลงทีอย่างนี้นิดเดียวไม่กล้าลง
ลงเลยนะ พร้อมนะไป เฮ้ยหนูปล่อยไปแล้วอ่ะช่วยไม่ได้
<laughs>
หนูปล่อยตัวแล้วอ่ะ
ปากด้วยปิดปากด้วย
ล้มอ่ะ มันมีเหมือนตะแกรงอะไรก็ไม่รู้ลอยอยู่ข้างล่างอ่ะ มันเป็นบอ
จะได้ไม่จมไง
เจ็บ เท้าอ่ะ
ตะแกรงอะไรอ่ะ
อ่ะบีบีลงมาแค่ครั้งเดียวแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปะหรือไม่ลงก็ก็ขยับขึ้นแล้วก็เดินลง
ถ้าลงแล้วจะสนุก ไม่เอาดีกว่า
เออเออ
เฮ้ยลงเหอะหอมเร็ว
เร็ว
ไม่แล้วแต่เขาค่ะเขามาถึงขนาดนี้แล้วเขายังไม่เล่นอีก
ไป
แม่ก็ลงมากับหอมสิ
ไม่ต้องกลัว
ถ้าแม่เอาเสื้อผ้ามานะแม่ป่านนี้แม่ลงไปแล้ว
มา
เร็วหอมไปอีก
อ๋อนี่ไงมั้งแคร์อย่างนี้มั้งมีตะแกรงอย่างนี้ป่ะเด็กเจ็บเท้ามั้งที่รองเท้าเนี่ย เดินกันเจ็บอ่ะ
หมด
เดินเดินสีเขียวเอออะไรระวังหินบาด
เฮ้ย